24 มกราคม ที่วัดเขตนาบุญญาราม อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี พระบริหารวชิระอนามพรตเจ้าอาวาสวัดเขตนาบุญญาราม จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี รวมแถลงข่าวการจัดงานบูชาดาวนพเคราะห์วัดเขตนาบุญญารามประจำปี 2568 ปีมะเส็ง สุข สมบูรณ์ สำเร็จสมปรารถนา งานบูชาดาวนพเคราะห์จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10-16 กุมภาพันธ์ 2568 ในวันเริ่มงานจะมีขบวนแห่อัญเชิญดาวนพเคราะห์เสด็จออกประทานพรเพื่อความเป็นสิริมงคลรอบตลาดเมืองจันทบุรี และมีพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา ส่วนภายในงานที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ก็คือการจุดเทียนถวายอายุวัฒนะเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาถวายดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 การปิดทองพระเวียนเทียนทักษิณาวัตรเพื่อเจริญสมาธิ ทำบุญพระเก่งเสริมสิริมงคลเพื่อคุ้มครองดวงชะตาของท่านและครอบครัวตามโบราณประเพณีและแก้ปีชงตามความเชื่อ โดยตลอดทั้งงานจะมีคณะกรรมการคอยอธิบายและให้ความกระจ่างในทุกขั้นตอน ขอเรียนเชิญชาวจันทบุรีมาร่วมสืบสานงานประเพณีอันดีงามของจังหวัดจันทบุรีให้ยืนนาน รับความเป็นสิริมงคล สร้างกุศลจิตใจแจ่มใส รับปีมะเส็ง